สวัสดีนะครับผม แม่ลูกค้านะครับ ซื้อเครื่องมือสองมา โอ้โหนี่จระบีนะพี่ <laughs> ซื้อมานานแล้วนะพี่ ตัวนี้
ไม่ได้ ยังไม่ครบปีเลย
โอ้ยังไม่ครบปี เตี้ยเพิ่งซื้อเองเนี่ย <laughs> ก็ซื้อมา มันเป็น 95 เนาะเครื่องตัวนี้นะครับ ก็อาการมันคือมันติดยากใช่ไหม คราวนี้ก็ มาหมุนเครื่องดู แล้วก็มันมีเสียงแปลกๆนะครับ ก็เลยให้เปิดฝาดูนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่พบ ลูก balance หายนะครับ แต่ก็ยังดีนะ ยังมี <laughs> ตัวปิดมาให้เนี่ย ที่คราวนี้ถ้าพี่จะเปลี่ยนลูก balance พี่ก็ต้องซื้อเฟืองสองตัว มันสั่นไหมเวลาใช้น่ะ หรือพอได้
มันก็ไม่สั่น
ไม่สั่นใช่ไหม
แต่มันเคก แต่มันเคก
มันเคกแปลกๆใช่ไหม เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ติดประมาณไหนนะครับ มันจะดังคล้ายๆแบบแต๊ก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 แบบเนี้ยนะครับ แต่เวลาหมุนน่ะมันคล้ายๆเหมือนว่าลูกสูบมันหลวมนะครับ คล้ายๆเหมือนว่าบูท ลูกสูบมันแตกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลื้อดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูที่ว่ามันค้นที่อะไรกันเนี่ย มันให้ตัวได้แต่ลูกสูบยังนิ่งเลยไหมเนี่ย ขอเขย่าเนี่ย ถ้ามันแน่นปุ๊บมันจะตามเลยพวกเนี้ย อ่ะ <laughs> โอเคทำไมติดถึงเงียบจัง
เออขายหลังเองแก
ซื้อมาแพงไหมเนี่ย
ซื้อ10,000แล้วก็ตกโค้งด้วยตก12,000
โอ้โห 10,000โพงด้วย ผมว่ามันไม่ได้เงียบเพราะอะไรหรอกพี่ดูแล้วเนี่ย
มัน
โอ้โหเหนียวจัดเลย <laughs> แต่ฝืนใช้นี่พังนะเนี่ยพี่อย่างงี้เนี่ยดูดิน้ำมันนะครับความเหนียวนะครับนี่
น้ำมันหรือน้ำตาลทราย กระบี่
มันเป็นสูตรของทางร้าน ทำให้เงียบ <laughs> เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวพี่ถอดลูกสูบออกเลย ดูสิเป็นอะไรกันแน่นะครับ นะครับ ก็ จากที่ ผมดูนะครับ ชาร์ปที่เขาใส่มาทีแรกนะครับ เป็น standard นะครับ แต่ตอนนี้ดูนะครับ มันไม่ใช่ไซส์ standard นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูนะว่ามันอยู่ไซส์เท่าไหร่ standard 0.25 0.50 0.75 นะครับ คือเนี่ยมันไซส์ 0.75 นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เจ้าของก็ไม่รู้นะครับ ซื้อเครื่องมือสองมานะครับ ไซส์มันเป็น 0.75 นะครับ ข้อนะครับ แต่ใส่ชาร์ป standard มานะครับ เวลาหมุนเครื่องนะครับ มันก็จะดังกุกกักกุกกักคือช่วงรุนนะครับ ช่วงรุนของชาร์ปนะครับเนี่ยมันจะรุนเวลาหมุนขึ้นหมุนลงอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันจะรุนไปรุนมามันก็จะดังนะครับ จะดังกุกกักกุกกักกุกกักคันนี้ ปัญหานะครับ มันอยู่ที่ว่า เขาบอกติดยากนะครับ เครื่องนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดปั๊มแล้วก็ไม่หายนะครับ ก็จะมีส่วน นะครับ คราวนี้เวลามันรุนเยอะนะครับลูกสูบมันก็จะขึ้นไม่สุด นะครับทีนี้มันก็ ทำให้การจุดระเบิดการเผาไหม้ไม่ดีนะครับมันก็ติดยากนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเจียใหม่นะครับคอเพราะว่าดูรอยมันกินเป็นร่องเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไซส์ใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เจียเรียบร้อยนะเนียนไหม โอ้โหทอนแสงเลยไหมไซส์100นะครับตัวนี้นะครับ ก็ลูก balance นะครับ นี่ทำให้ใหม่แล้วนะครับแล้วก็เฟืองอีก3ตัวนะครับ นี่นะครับ เฟืองใหม่3ตัว นี่อีก2ตัวนี่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ลูกปืนก็เปลี่ยนแล้วนะครับนี่ลูกปืนใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> อ่านลูกปืนข้อแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะเดินมาประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเสียงมันจะเงียบหรือเปล่านะครับผม ไหนครับ
บางคนมาส่งครับ
โอ้โห เอามาทิ้งไว้นี่มึงที่เล่า
หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้คุณเท่าไหร่นะเบ
3,500
3,500รวมส่งเลยไง
ไม่รวม ค่าส่งแพง
<laughs>
มันไม่ได้หนักนะบางคนอ่ะ
มันใหญ่
ขนส่งเขาวัดตามความยาวแล้วก็ความสูงเนี่ย
อ๋อ นั่นแหละ
ต่อคู่อ่ะประมาณรวมปลายทางแบบเกือบ500อ่ะ
แล้วมาเอามาอะไรวะเนี่ย
เอาก็
เอาท่อ เอาโน่น <laughs> เดี๋ยวเกือบแล้วนะเกือบแล้ว
เกือบแล้วไม่ได้เลย
พวกจับไปจับมาแล้วครับโอ้ยเดี๋ยวแกงานเข้าไปเอาทีอ่ะ
โอ้ยหันด้วยนะ
โอเคครับผม นะครับก็เดี๋ยวดูหน่อยดิทำอะไรบ้างเปลี่ยนลูกปืน นะครับเปลี่ยนลูกปืนพัดลมใหม่ๆด้วยนะครับของเดิมมันดังไง
นี่ใช่
แห้งแล้วมั้งเนี่ย
นี่ก็ นี่เปลี่ยน
นี่ก็เปลี่ยน โอเคนะครับนี่ก็เปลี่ยนใหม่โอ้ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแส้นะครับเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ลูกสูบ เป็น ET95 นะครับ เดิมๆนะครับ ET95 เลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับอย่าลืมดูหลังก้านเนอะมันมีรอยมีอะไรป่ะเพราะว่านี่เจียไปค่อนข้างจะพอดี โอเคนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ใส่ลูก balance เรียบร้อยนะครับ ไล่ mark อะไรโอเคหมดนะ รู้สูบดิ คอนไม่พูดไปก้านอ่ะ
เปลี่ยนใหม่
ยังไงชาร์ปตึงดี นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับหมุนลื่นใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โหเรื่องคอน เหมือนกันนะเนี่ย ตรงสะพานเนี่ย โอเค ก็ <coughs> บ่าวาล์วนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ อัดหลอดเอาไปใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือลบหลอดทิ้งแล้วก็ตีบ่าวาล์วใหม่นะครับเพราะว่าวาล์วเดิมมันจมเยอะนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม
รถตู้ไปเติมอ่ะ
ให้พวกแล้ว อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตีบ่าวาล์วใหม่นะครับ ตีโดย ช่างอะไรวะ
ไม่รู้จักชื่อ
อ้าวช่างโน้ต จะติดไหมเนี่ยเฮ้ยดูท่าทางเนี่ย โอ้ เขกจังวะ อยู่นั่นเราติดป่ะของเขาอ่ะ
ยังไม่เพิ่งประกอบไหมรอประกอบรอตีบ่า
อ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเปลี่ยนเฟืองใหม่2ตัวเฟืองหน้านะครับก็ถือว่านิ่มใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ